สวัสดีครับ ผมนอตันเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นนอตันพูดแต่นายหอนทำไมเพื่อน <laughs> เอ๊ะ ใครน่ะ โอ้นายอิบคุง ผมว่าผมต้องแยกปั่นรหัสกับเพื่อนนะครับ มันดูกระตุกมันก็จะมันจะอืดๆเหลือเกินนะครับ ขอโทษนะครับ มันกระตุกนะครับ <laughs> เออ เอาจริงๆนะ ฉันเพิ่งหัดเล่นนอตันคือแกก็อย่าว่าฉันนะว่าฉันเล่นนอตันไม่เก่ง เออ เข้าใจอะ ว่าแต่เครื่องถอดรหัสอยู่นะวะ <coughs> อ้าว ใครวะ เอาหายนะ อุ้ย น้องกาลาเทีย ฮันเตอร์ตัวใหม่ซะด้วย ทำไมมันต้องอืดๆด้วย เน็ตฉันนี่ ปิงกินไปหก โอ้โห อย่าสองร้อยนะเพื่อน สองร้อยอย่า อย่าพึ่งมาเพื่อน ไม่เอานะเพื่อนจ๋า ไม่เอานะ ผมขอไม่ไปช่วยเขาได้ไหมครับ เพราะว่า อ้า ไปก็ไป <coughs> เอาละฉันไปช่วยนายเองนะ เรายังไหวอยู่ใช่ไหมนักวิทยากล ว่าแต่ถ้าโดนผลักแล้วมันจะเป็นไงวะ ฉันก็อยากจะรู้จริงๆ ฉันยังไม่เคยดูนะ อ๋อ มีคนไปช่วยแล้วนะ เออไม่เป็นไร ปั่นต่อสิครับรออะไร <laughs> เป็นตัวที่ถ่วงเวลาเพื่อนอยู่แล้วแหละ <laughs> ไม่ใช่สิ โอ้ น้องกระทิครับ กระทิครับ เออ โดนไปครับ ปูม <laughs> อ้า เออ อย่างนั้นแหละ ดีแล้วนะครับ อ้า ทันไหม อ้า อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย กูสับสนแล้ว ไม่เอา โอ้โดนจนได้เว้ย อะไรเต็มวะเนี่ย โอ้โห ผมนี่ สับสนมากครับ อะไร <coughs> ก็ไม่รู้ เอ้ย จุกยากนะเนี่ย ถ้ามีกำแพงเยอะๆเนี่ย ทุกยากมากแม่ และอีกแกอย่า แกอย่าช่วยฉัน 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 ถ้าแกไม่ ฉันยังไม่มีแกจะ ใช่ก็ได้ ไม่ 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 สวน สวนเนี่ย ใครหายเจ็บคอ เอ๊ะจะตายแล้ว บินยังฉัน อย่าอย่าเพิ่งช่วยฉันนะตอนนี้ อ้า อย่า ว้าวว้าวช่วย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 รีบช่วยฉันเถอะนะ เออช่วย ฉันว่านายรีบไปเถอะนะก่อนที่จะจะตาย อ้ามันมาตรงนี้เหรอไม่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 เออเออเอออะไรวะเนี่ยอะไรเต็มวะเนี่ยเออ โอ้ยกูจะบ้าตาย โอ้ยโอ้ยใครดังหาที่หัวใจตั้งแล้วโอ้ยเอือ แหมทุกแย่จริงๆในนั้นนะกันเทียจ๋าเออ โอ้ยแค่นี้กูก็จะตายอยู่แล้วเนี่ย เป็นแล้วค่ะครับ อีบ้าเอ้ย
คือก็ขอโทษที่หายไปนานนะ เพราะว่าโดนครูยึดโทรศัพท์อะ คือแบบมันมีคนไปฟ้องไงว่า เราอะเล่นเราเล่นโทรศัพท์ห้องเราอะเล่นโทรศัพท์แต่ที่จริงเราไม่ได้เล่นเลยนะ เออจริงๆก็มีคน ไปฟ้องอะทั้งที่เราก็ไม่เล่นอะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยล่ะ <laughs> ไปแล้วล่ะ เจ็บคอไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> ไปละ